โอ้โห กินกันน่าอร่อยมาก อยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าน้องๆกินอาหารเปียกยี่ห้ออะไร นี่เลยอาหารเปียก Kaniva เดี๋ยววันนี้เราจะมาเตรียมอาหารเปียกแมว Kaniva ให้น้องๆของเราได้ทานกันค่ะ รสชาติที่เราเลือกมาให้น้องๆวันนี้เป็นเนื้อปลาทูน่าหน้าเนื้อปลาแซลมอนในเยลลี่ค่ะ ในซองบอกส่วนผสมละเอียดมากเลยค่ะ และที่สำคัญไม่เติมเกลือ ความพิเศษคือมีสูตรผสมวิตามินบอลเม็ดสีส้มๆอันนั้นละค่ะ ช่วยบำรุงประสาทและสมองด้วยเป็นสูตรเฉพาะของ Kaniva เขาเลย 1 ซองเขามีมาให้ถึง 70 กรัม สามารถแบ่งเป็น 2 ชามได้เลยนะคะ ซองเดียวน้องบอกไม่พอขอเพิ่มอีกซองนะ บอกเลยว่า 70 กรัมคุ้มมากเลยนะคะ นอกจากเนื้อปลาแซลมอนแล้วเขาก็ยังมีรสเนื้อไก่แล้วก็เนื้อแกะด้วยนะคะ ส่วนตัวเด็กๆที่บ้านชอบกินเนื้อปลาแซลมอนมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะ เราก็เตรียมกันเสร็จแล้วได้เวลาแล้วล่ะ จัดเต็มแบบนี้ใช้ Kaniva เพียง 3 ซองเท่านั้นค่ะ เอาละค่ะ ได้เวลาอีทแล้ว เด็กๆที่บ้านชอบมาก สนใจจิ้มตะกร้าได้เลย